เอาเจ้าลูกแมวโอ้ยไปตีนกกระจอกเทศทำไมนะอ้าวตีแล้วขโมยไข่เข้ามาอีกวิ่ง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 แล้วมันวิ่งตามมาแล้วนั่นโอ้ในที่สุดก็มาถึงบ้านมันก็มาผ่าไข่ออกทำไงอ่ะเลียเลียใหญ่เลยอ่ะเลียนกกระจอกเทศเอาพ่อออกมาเจอแล้วตกใจรีบวิ่งอุ้มลูกเข้าไปในบ้านเอาไปไว้ในห้องนอนอ้าวลูกอ้วกออกมาแล้วนะอุ้ยสีเขียวมีไข่ออกมาเต็มเลยอ่ะ อ้าวแล้วก็กลายร่างเป็นนกกระจอกเทศสีเหลืองอ่ะ อ้าววิ่งหนีออกไปนู่นละแล้วพวกไข่ก็กลายร่างดูดิฟักออกมาจากไข่เต็มเลยวิ่งตามไปแล้วอ่ะอุ้ยพังหมดเลยอ่ะวิ่งไปในเมืองวิ่งไปในป่าพ่นไฟด้วยอ่ะอ้าวไฟไหม้หมดแล้วพ่อทำไงอ่ะพ่อตกใจรีบมากินไข่เหมือนกันก็กลายร่างแล้วโอ้แต่อันนี้กลายเป็นตัวสีขาวว่ะวิ่งตามลูกไป ลูกพ่นไฟพ่อพ่นน้ำดับโอ้โหก็ต่อสู้กันสู้ๆนะพ่อนะเอาให้ชนะนะโอ้ยในที่สุดพ่อก็พ่นน้ำใส่ลูกอ่ะโอ้ยลูกกลายร่างเป็นเป็นแมวเหมือนเดิมแล้วอ่ะเอ้ยดีนะลูกไปเก็บอะไรมามั่วซั่วนะเฮ้ยเดือดร้อนไปหมดเลยอ่ะ